ชาติก็ เกิดมาเนี่ยมาสร้างบารมี3ชาติแล้วอีก
ชาติที่สี่ก็อาจจะเป็นพระอรหันต์หรือนิพพานไปเลย
นึงก็ 7 ไม่ใช่อีกนึงก็เป็น7ชาติ
อ๋อเจ็ดชาติเออ
7ชาติอันนี้7ชาตินี้ก็ แต่ว่าพระอรหันต์นี่พระอริยบุคคล โสดาบันนี่ถือว่าอยู่ ในกรอบของพระอริยบุคคล
ครับผม
จะไม่ทำบาปแล้วไม่ทำบาปนะแต่สร้างบารมีให้มันเต็มตามสเต็ปของตัวเอง สกทาคามีนี่3อนาคานี่2อรหันต์นี่ชาติเดียว อรหันต์นี่ แม้แต่สุมาณะสามเณรเนี่ย สุมาณะสามเณรเนี่ยเป็นเณรที่เป็นน้องของเป็น ลูกศิษย์ของพระอนุรุทธะ ท่าน มาจากเมืองไวสาลีจากนี้มาประมาณ160 กิโล
อืมครับ
จะมาวัดเวฬุวันเนี่ย มาวัดเวฬุวันแต่ว่า พอมาแล้วเนี่ย มาถึงระหว่างทางเนี่ยท่านเกิดโรคกระเพาะ
ครับ
เกิดโรคกระเพาะเจ็บท้อง พระอรหันต์ก็ยังเก็บร่างกายยังอะไรอยู่นะแต่ว่าท่านก็ทนได้แต่ว่าก็ยังร่างกายก็ยังปั่นป่วนนั่นอยู่ เสร็จแล้วก็เลย เณรก็ถามว่า จะเอายาอะไร แอนตาซินหรือว่าอะไรมา แต่ว่า ท่านก็บอกว่าแค่ไปเอาน้ำจากสระอโนดาตที่เมืองไวสาลีนะ ที่พันธุละกับนางมาริกาไปมากินนะที่มีลูก32คนนะ เณรน้อยก็บอกว่าไม่เป็นไรข้าพเจ้าจะไปเอามาให้เณรน้อยนี่เหาะได้นะ
อ๋อ
เหาะได้ เสร็จแล้วพอเหาะไปแล้วก็พญานาคนี่ไม่ยอม บอกว่าถ้าอยากจะได้ให้รบกันให้รบกัน พญาเณรน้อยเนี่ยบอกว่าจัดไป เหาะขึ้นไปบอกพรหมบอกเทวดา ว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะเอาน้ำจากสระอโนดาตเนี่ยไปถวายพระอนุรุทธะ ท่านเจ็บท้อง เทวดาก็ไม่เป็นไรเณรเดี๋ยวจะเป็นสักขีพยานให้จัดไป เณรน้อยก็ พอบอกเทวดาเป็นสักขีพยานก็ลงมาเลยเหาะลงมาเลย เอาเท้าหยุมหยุมหยุมแล้วก็หมุนหมุนหัวพญานาค แล้วก็เตะเลย เตะเป็นเกลียวกระเด็นขึ้นไปน้ำกระเด็นขึ้นกลางอากาศนะ เณรก็เอาบาตรรับน้ำที่มันพุ่งขึ้นไปนะไม่ได้ขโมยแต่ว่ามันพุ่งขึ้นไป ทีนี้เณรก็เหาะมาเนี่ยแหละเหาะมา พญานาคก็ตามมา ว่าข้าพเจ้าไม่นั่นเพราะเทวดาสาธุการเนี่ย พญานาคอาย บอกว่าถ้าท่านอยากได้ น้ำเนี่ยต่อไปไม่ต้องมาเองส่งไลน์มาบอกข้าพเจ้าจะเอาไปให้ ทีนี้พอมาเณรเนี่ยมาถึงเนี่ยวัดเชเวฬุวันเนี่ย พระทั้งหลายก็เห็นเณรนะอายุ7 ขวบมันน่ารักอ่ะมันแก้มมันแดงนะ ก็บิดแก้มเณรน่ะ บิดมันน่ารักใช่ไหมก็บิดแก้มเล่นนะ ทีนี้พระเจ้าก็เห็นว่าพระสงฆ์เนี่ยมัน ไม่รู้เรื่อง ก็คือว่ามันไม่รู้ว่าเป็นพระอรหันต์ไง บิดแก้มเณรเป็นไงเณรหิวไหมเหนื่อยไหมเณรก็ว่าไม่เหนื่อยเพราะเป็นพระอรหันต์ไง ทีนี้พระเจ้าก็เลยบอกอยากจะให้พระสงฆ์เหล่านั้นรู้ว่า สิ่งที่ ไม่ควรประมาทก็คือพระราชา ภิกษุสามเณร ถึงน้อยก็อย่าประมาท แล้วก็ งูพิษ แล้วก็ไฟ อันนี้อย่าประมาทของสี่อย่างนะ เสร็จแล้วเนี่ย ทีนี้พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอยากจะให้พระสงฆ์รู้ว่าเนี่ยเณรเนี่ยเป็นพระอรหันต์ ก็เลยบอกว่าภิกษุทั้งหลายวันนี้เราตถาคตอยากจะล้างพระบาทด้วยน้ำจากสระอโนดาต พระสงฆ์ก็ประชุมกันใครจะไป ก็มีแต่เณรนี่แหละสุปนสามเณรนี่ไม่เป็นไรข้าพเจ้าไปเอง เณรน้อยก็หอบไปเลยหอบไปหอบไป